สวัสดีครับ พ้อกับฟางอินดี้คือเก่าครับผม มื้อนี้เมนูตำซั่วใส่หอยเชอรี่ครับผมพี่น้อง สีสันน่าทานมากเลยครับผม เห็นแล้วน้ำลายแตกเลยพี่น้องเอ้ย ได้ผักก้านจองมาแล้วพี่น้อง มื้อนี้มาแจ่ว แล้วก็นี่ผักอิหยังนี่ ชะอม ชะอมลวก แล้วก็ผักสลัดคือเก่า แตงกวานิดๆหน่อยๆนะครับเนาะ มาผสมผสานกัน แต่เมนูเด็ดก็อยู่นี่แหละครับ นี่เลยครับ ตำซั่วหอยเชอรี่ มีข้าวปุ้น แล้วก็ลูกชิ้นนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม ลุยกันเลยครับผมพี่น้อง ทื่นโลด บ่ต้องเว้าหลาย ไปครับ ซดเบิ่งน้ำก่อน คำแรก บ้า ทื่นโลดพี่น้อง ต้องลีลาหลาย หอยเชอรี่ตัวโตๆ เลยพี่น้อง ตัวนี้คือหนามหลายพี่น้อง มันหนามที่บาดปากเนี่ย นัวแฮงพี่น้อง สุดยอดเด็ดมากเลย ยิ่งกินกับลูกชิ้นด้วยนะ เข้ากันเป๊ะเลยครับ ตัวนี้ก้านจองครับ ผักตามฤดูกาลครับผม กำลังเกิดหลาย มัดละ 10 บาท โอ้ กินจนอิ่มเลยครับ อร่อยจริงๆ นะนี่ คนกรุงเทพฯ เขาว่าอร่อย กินหอยเชอรี่ อร่อย อร่อยแท้เหลา กินแล้วก็นอน หลับพักผ่อน ตื่นเช้ามาก็ลุกไปรับจ้างเขา คือเก่าครับผม วนเวียนอยู่จั่งซี้แหละ ชีวิตประจำวัน ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่มีกินมีอยู่คือเขานะครับเนาะพี่น้อง เป็นปกติ แค่นี้ก็อิ่มแล้วครับ ต้องกินหยังหลาย ขนาดว่าบ่หลาย เต็มถาดอาญะ แก้วน้ำประจำตำแหน่งพี่น้อง คือเก่า โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เมนูนี้ โอเคครับ เรียบร้อยครับ เป็นการเสร็จพิธี เมนูตำซั่วหอยเชอรี่นะครับผม ก็เด็ดเหมือนเดิม อร่อยเหมือนเดิม แซ่บเหมือนเดิม สุดท้ายนี้ก็อิ่มแล้วก็หนีคือเก่าพี่น้อง สุดท้ายนี้อิ่มแล้วก็หนี ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับผม ที่เข้ามาให้การรับชมในคลิปของช่องฟางอินดี้นะครับเนาะ คลิปนี้ก็ได้เมนูตำซั่วหอยเชอรี่ มาสู่พี่น้องเบิ่ง พี่น้องแซ่บนำกันเนาะครับเนาะ สุดท้ายนี้ขอฝากช่องนำเด้อครับผม บ๊ายบายครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม